สวัสดีเช้าวันนี้ค่ะ ทุกคนทักทายนะคะ วันที่ สิบ กุมภาพันธ์นะคะ ทุกคนว้าว วันนี้หิมะตกเยอะเลยค่ะ พี่ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะคะว่าช่วงนี้ทำงานเนาะแล้วก็วันนี้ก็จะไปทำงานเหมือนกัน แต่ว่าหิมะตกก็เลยจะลงคลิปให้ทุกคนดูทักทายนะคะ ปีที่แล้วก็ตกวันนี้ด้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่ากล้องโทรศัพท์ไอ้โทรศัพท์บีมันเตือนนะคะ นี่ ว้าว สวยมากเลยค่ะ ดู หิมะแรกของปีนะคะ ทุกคนรับโชครับชัยนะคะ ว้าว อย่างนี้ตรงนี้ปะโอ้ กลัวลื่นมากเลยอ่ะ นี่นะคะ หิมะตกครั้งแรกของปีนะคะ ทุกคนบีก็จะอวยพรทุกปีเลยนะคะ ก็ยังไงก็ปีนี้ก็ขอให้ ตัวบีเองนะคะ ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีความสุขมากๆ มีคนติดตามเยอะๆนะคะ ทุกคนจะได้สร้างรายได้ไวๆนะคะ ทุกคนจะได้พิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็นว่า บีทำได้นะคะ ทุกคนแล้วก็ขอให้คนดูทุกคนนะคะ คนที่ติดตามบีเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นกันนะคะ แล้วก็ happy happy ค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้บีก็ไปทำงานก่อนมาทักทายแป๊บหนึ่งนะคะหิมะแรกของปีว้าว